ดับเบิลยู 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 คลิป ดอท กะฉ่อน ดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเปียกขปุ่นบายกระฉ่อนนะครับวันนี้กระฉ่อนพาเที่ยวพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดบางกุ้งนะครับผมอ่ะล่ะครับและด้านหลังของผมนี้ก็คืออะไรที่อยู่ในวัดบางกุ้งแห่งนี้ผมอยู่กับคุณพี่สมศักดิ์นะครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่คือ
สวัสดีอันนี้คือพระบรมราชานุสาวรีย์ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อือฮึ
นะครับนี่ก็จัดจัดเตรียมสถานที่ในการดำเนินการจัดงานเทิดพระเกียรติประจำปี
อีกหน่อยก็จะจัดงานใช่ไหมครับ
ครับผมก็จะต้องจัดกันทุกปี
อืม ครับ
นะครับในการจัดงานเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่าน
ครับอืมศาลนี้ก็อยู่คู่กับวัดมาเลย
ครับผมมาสร้างตอนสมัยที่ท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเนี้ย
ครับ
แต่ก่อนนี้ท่านจะเป็นวัดอยู่
อื
แต่ท่านมีความแนวคิดริเริ่มที่ว่าจะทำอย่างไรนะครับ
ม ครับ
ที่ค่ายบางกุ้งเนี้ยถูกลืมเลือนมานับเป็นร้อยร้อยปีนะครับ
อือฮะ
ลืมไปเลย
ครับ
ว่าตรงนี้คือว่ามีความสำคัญอย่างไรทางประวัติศาสตร์
ครับ
ก็ถูกลืมกันไป
อืม
จนได้ท่านหลวงพ่อปัจจุบันนี้ท่านเป็นพระครูนะครับพิทักษ์สมุทรเขต
ครับ ครับ
ได้ขึ้นมาเป็นเจ้าวาดท่านก็ริเริ่มในการถมลานต่างๆ
อืม อืม
ฟื้นฟูสร้างแนวกำแพงป้อมเชิงเทิน
อืม อืม
ในการจำลองภูมิทัศน์ในการสร้างค่ายบางกุ้งให้ได้เห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมและการสร้างค่ายนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้
ครับ
เราจึงได้ต้องสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่านขึ้นประดิษฐานไว้เป็นสัญลักษณ์กลางใจค่ายนะครับ
อื ม
แล้วก็มีการจัดงานเทิดพระเกียรติทุกปี
ทุกปีเลยเพราะว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยเคยเสด็จมาที่นี่ถึงสองครั้ง
ทุกปี ครับผม
อืมซึ่งก็คือถือได้ว่ามากอบกู้เอกราช
กอบกู้เอกราชจากที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเสร็จสับแล้ว
กู้กรุงศรีเสร็จ
นะครับ เสร็จแล้วแต่ค่ายบางกุ้งเป็นค่ายร้าง
ค่ายล้าง
ไม่มีทหารอยู่ดูแลรักษา
อ
นะครับ
ื
อย่างที่เราเห็นนะครับทหารไทยจีนอาสาที่ว่ายืนซ้ายฝา
ม ครับ
นะครับเราจะรู้เลยว่าเอ๊ะบางท่านมาแปลกใจเอ๊ะทำไมที่นี่มีทหารจีนนี่แหละครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไปในคลิปแรก
อืม ครับ
นะครับว่าเอ่อมีออกหลวงยาเสนาสมุทรซึ่งว่าเป็นไต้กงเจียมไต้กงเรือสำเภาที่นำบรรดาเราชาวจีนนะครับมาร่วมกับคนไทยอยู่ดูแลรักษาค่ายเราไว้
อืม ครับ ครับ อืม โอ้โหนี่นี่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยที่เดินอยู่เนี่ย
ครับที่เดินอยู่นี่ก็จะเป็นชาวจีนไต้หวัน
จีนไต้หวันมั่งฮ่องกงมั่งเกาหลีอะไรมา
อ่าอ่ามาหมดครับปัจจุบันนี้มากันหม้ด
โอ อื
นะ
ม
ทุกๆนานาและประเทศที่เดินทางกันมา
อืมนี่ก็ชาวต่างชาติอ่า
อ่าอันนี้ก็จะเป็นชาวจีนไต้หวัน
อืม
ซะส่วนใหญ่ตอนนี้
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือสิ่งดีๆนะครับที่ทางทีมงานกระฉ่อน ดอทคอม มอบให้กับท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะครับท่านผู้ชมก็สามารถนะครับติดตามรายละเอียดต่างๆได้นะครับที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อน ดอทคอม นะครับโซเชียลแคมก็กะฉ่อน ดอทคอม นะครับถ้าเป็นทาง YouTube ครับที่ค่ายเพลงกะฉ่อน ดอทคอม และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ดับเบิลยู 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 คลิป ดอท กะฉ่อน ดอท ทคอม นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณพี่สมศักดิ์มากนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ รังสรรค์ผลงานโดยกระฉ่อน ดอทคอม